สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ย่านเกียกกายนะครับ พาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศความคืบหน้างานก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งใหม่ในจุดนี้ ก็คือสะพานเกียกกายนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ก็ตามภาพครับ ทางฝั่งที่อยู่ติดกับท่าเรือเกียกกาย ตอนนี้ก็กำลังจะมีเสาขึงเส้นสลิงขึ้นมาแล้วครับ และตอม่อกลางแม่น้ำเจ้าพระยาในจุดนี้ ก็มีเส้นสลิงเส้นแรกขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมกัน ยังไงมาชมไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้แอดอยู่ที่ท่าน้ำนนทบุรีบ้านของแอดเช่นเคยครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่คนนิยมมาต่อเรือโดยสาร ต่อเรือข้ามฟากข้ามไปที่ฝั่งของบางศรีเมือง รวมถึงต่อรถโดยสารประจำทางที่บริเวณของหอนาฬิกาท่าน้ำนนท์ โดยในคลิปนี้ระดับน้ำที่ท่าน้ำนนท์ในจุดนี้ก็ถือว่าสูงพอสมควรเลยครับ ถึงขนาดติดตั้งธงแดงแล้วนะครับ บริเวณหอนาฬิกาท่าน้ำนนท์ สำหรับในคลิปนี้แอดเองก็จะนั่งเรือโดยสารธงเหลืองที่มีให้เฉพาะช่วงเวลากลางวันนะครับ นั่งจากท่าน้ำนนทบุรีไปที่ท่าเรือเกียกกาย จุดเองก็จะเห็นถึงความคืบหน้างานก่อสร้างสะพานเกียกกายได้อย่างชัดเจนเลยครับ ส่วนราคาค่าโดยสารก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาทตลอดสายครับ ก่อนที่จะเดินทางกันในวันนี้แอดเองก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ที่ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปมาก็หลายวันอยู่ครับ แอดก็ล้าๆนะครับ ไม่ค่อยสบาย แล้วก็ไปหาหมอมา จนตอนนี้ร่างกายก็ได้รับยาทาน แล้วก็พักผ่อนมากขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้ก็เริ่มกลับมาปกติแล้วครับ หลังจากนี้ก็จะกลับมาลงคลิปแบบสม่ำเสมออย่างแน่นอนครับ ยังไงตอนนี้เรามาเดินทางกันเลยครับ จากท่าน้ำนนท์ที่แอดอยู่ แอดจะนั่งเรือโดยสารเรือธงเหลือง กว่าจะไปถึงในส่วนของท่าเรือเกียกกาย ก็จะผ่านหลากหลายท่าเรือเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือพระรามห้า ท่าเรือวัดเขียน ท่าเรือวัดตึก ท่าเรือพระรามเจ็ด ท่าเรือวัดสร้อยทอง ท่าเรือบางโพ และก็ท่าเรือเกียกกายนะครับ ข้อมูลจากทางฐานเศรษฐกิจนะครับ ทางกรุงเทพมหานครก็ได้ลงมือก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณเกียกกายและถนนเชื่อมต่อ เพื่อบรรเทาปัญหาจราจรฝั่งธนบุรีและฝั่งพระนคร วงเงินประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านบาท โดยปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่จะเวียนคืนทั้งหมด ห้า เขต ในท้องที่แขวงบางอ้อเขตบางพลัด แขวงนครชัยศรีเขตดุสิต แขวงบางซื่อเขตบางซื่อ แขวงสามเสนในเขตพญาไท และแขวงจตุจักรแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร ตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอ โดยมีระยะทางยาวกว่า หก กิโลเมตร แบ่งการก่อสร้างออกเป็นทั้งหมด ห้า ช่วงดังนี้ครับ ช่วงที่หนึ่ง เริ่มต้นจากถนนเลียบทางรถไฟสายใต้ ผ่านถนนจรัญสนิทวงศ์บริเวณบางอ้อ ด้านข้างของโรงพยาบาลยันฮี ไปจนถึงริมแม่น้ำเจ้าพระยาในฝั่งธนบุรี ช่วงที่สองก็คือที่เรามาถ่ายกันในวันนี้ครับ ช่วงนี้จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณแม่น้ำ ขึ้นฝั่งหลังวัดแก้วฟ้าจุฬามณี จุดสิ้นสุดถนนทหาร ช่วงที่สาม จากริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในฝั่งพระนคร ไปจนถึงแยกสะพานแดงถนนเตชะวณิช ในส่วนของช่วงที่สี่และช่วงที่ห้า ทั้งสองช่วงนี้ก็มีการคัดค้านจากประชาชน ส่งผลให้ทางกทมได้ยกเลิกการก่อสร้างช่วงที่สี่และช่วงที่ห้า ระยะทางประมาณ สาม กิโลเมตรออกไปครับตอนนี้แอดมาถึงท่าเรือเกียกกายแล้วครับ จากจุดแอดอยู่ด้านข้างด้านขวามือก็จะเป็นอีกหนึ่งตอม่อที่อยู่ใกล้กับตัวท่าเรือ ส่วนกลางแม่น้ำเจ้าพระยาจุดนั้นก็เป็นตอม่อที่มีความคืบหน้ากว่าจุดแอดอยู่พอสมควรเลยครับ ตอนนี้เสาขึงเส้นสลิงก็มีความสูงพอสมควร และถ้าสังเกตดีๆ ตอนนี้ก็มีเส้นสลิงเส้นแรกขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็เป็นภาพเมื่อมีการก่อสร้างแล้วเสร็จ ขอบคุณภาพสวยจากทางสำนักงานโยธากรุงเทพมหานครด้วยนะครับ เท่าที่สังเกตดูตอม่อกลางแม่น้ำเจ้าพระยาในจุดนี้ก็มีคนงานอยู่ด้านบนเยอะพอสมควรเลยครับ โดยข้อมูลจากทางฐานเศรษฐกิจก็ได้บอกไว้ว่าหากสะพานเกียกกายในจุดนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จก็จะส่งผลดีหลายด้านเลยครับ ทั้งด้านการจราจร เศรษฐกิจ ความมั่นคง และคุณภาพชีวิต ห้า ด้านได้แก่ หนึ่ง ลดปัญหาการจราจรติดขัด สอง สนับสนุนภารกิจรัฐสภา สาม เพิ่มความสะดวกในการเข้าถึงพื้นที่ชุมชน สี่ กระตุ้นเศรษฐกิจและการพัฒนาเมือง และ ห้า รองรับการเจริญเติบโตในอนาคต ด้านนอกจุดนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของถนนทหารนะครับ จากจุดนี้ด้านซ้ายมือ ถ้าเราสังเกตดีๆ จะเห็นว่ามีเสาอีกหนึ่งต้นนะครับ อยู่ที่ด้านบนติดกับวัดแก้วฟ้าจุฬามณี ส่วนด้านขวาฝั่งตรงข้ามกัน ก็จะเป็นที่ตั้งของอาคารรัฐสภาแห่งใหม่นะครับ ด้านหน้าจุดนี้บริเวณตอม่อในอนาคตก็จะเห็นเสาขึงเส้นสลิงที่มีความสูงมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับตอม่อที่อยู่กลางแม่น้ำนั่นแหละครับส่วนจากจุดนี้ตรงถัดขึ้นไปก็จะพบแยกเกียกกาย เลี้ยวขวาก็จะพบกับสายงานก่อสร้างของรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้เลยครับ จุดนี้ก็จะเป็นมุมมองจากวัดแก้วฟ้าจุฬามณี เดินตรงไปสุดทางก็จะพบกับแม่น้ำเจ้าพระยาพบกับจุดปล่อยปลา ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเห็นกับงานก่อสร้างได้อย่างชัดเจนเลยครับ ระดับน้ำตอนแรกมาถ่ายคลิปในบริเวณนี้ก็สูงพอสมควรเลยนะครับ บางจุดก็เริ่มมีการหนุนพื้นในจุดนี้บ้างแหละครับ โดยข้อมูลจากทางสำนักงานโยธากรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ นายวิษณุทรัพย์สมพล รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้างานก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณเกียกกาย ช่วงที่หนึ่ง และก็ช่วงที่สอง โดยในปัจจุบันนะครับ ช่วงที่หนึ่งจะมีความก้าวหน้าร้อยละ สามสิบสองจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และช่วงที่สองจุดนี้ครับ ความก้าวหน้าจะอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จช่วงปลายปีหน้าครับ สองพั ห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ติดตามกันไปนะครับสำหรับงานก่อสร้างสะพานเกียกกายในจุดนี้ ตอนนี้ก็เกินครึ่งทางมาแล้วครับ ยังไงไทยเองมีโอกาสเข้ามาที่ย่านนี้ ก็จะเข้ามาอัปเดตอีกครั้งแน่นอนครับในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ และถ้าท่านใดที่เห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้า หรืออยากให้ผมไปอัปเดต ก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ เดี๋ยวผมจัดให้ชมอย่างแน่นอนครับ และอย่างที่แอดได้พูดไปภายในต้นคลิปนะครับ แอดเองก็พักผ่อนมาได้สักพักหนึ่งจนตอนนี้ร่างกายก็กลับมาดีขึ้นอย่างมากแล้วครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้เสมอมานะครับ แอดเองก็ขอขอบคุณทุกๆท่านอย่างมากเลยนะครับ สำหรับช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเรา ก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับ มาใช้จ่ายในการเดินทาง มาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหน เป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ